เย้สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกม Mario World นะครับ อยู่กับผมพี่เข้มเข้มมาริวัฒน์นะวันนี้เราจะลุยด่านกันต่อนะครับ Yoshi Island นะครับเป็นด่าน 2 ของ Yoshi Island นะครับ ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ดินแดนแห่งนี้อ้าว โอ้ยตรงนี้หมดกันเดี๋ยว กระดองเต่าอ่ะ กระดองเต่ามันไปแล้วอ่ะ คือจริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นด่านปั๊มอัพได้นะคือถ้าเราจะมาเก็บบล็อกอ่ะ เห็ดไม่เอา ไม่เอาแล้วเก็บทำไม เฮ้ยโยชิมา ฮูเล่ขอบใจมากสำหรับการช่วยเหลือฉันชื่อฉันชื่อคือโยชิ on my way เส้นทางของฉันเนี่ยคือไปช่วยเพื่อนๆนะที่โดนลักพาตัวไปติดกับดักของพวกบาวเซอร์น่ะติดอยู่ในไข่ อ๋ออันนี้คือ มันมีเพื่อนหลายคนแล้วก็ติดอยู่ในไข่ใช่ไหมเฮ้ยยา เฮ้ยพ่นไฟได้ เฮ้ย เรากำลังหาคำตอบอยู่ว่าเป็นเพราะเราแก่ขึ้นหรือว่าเป็นเพราะว่าจอยมันบังคับยากขึ้นก็ไม่รู้นะ เฮ้ย ไปไหนได้ตัวเมื่อกี้ เฮ้ย ยาโอ้มันไปแล้วมันไปแล้ว อาจจะเป็นเพราะเราอายุเยอะขึ้นนะประสาทสัมผัสมันก็เลยไม่ไวเหมือนเดิมแล้วพี่เข้มก็คือไม่ได้เล่นเกมอะไรแบบนี้มานานแล้วนะครับ อุ้ย ได้อัพเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย <laughs> บ้าบอจริงๆ โอเคเราอุ้ยนี่ เราขึ้นมาเก็บเหรียญโยชิกัน คือตามตำรับของเกมมาริโอนะครับถ้ารวบรวมเหรียญครบ100เหรียญ หรือรวบรวมเหรียญโยชิครบ5เหรียญในด่านนะครับ เราก็จะได้รับอัพ1อัพเลย โยชินี่สามารถที่จะกินได้ เอา อุ้ยท่อนี้ลงได้เหรอเนี่ย เอ้ยด่านอุ้ยนี่สนุกจริงๆมีด่านอย่างนี้ให้เล่น เอ้าไอ้นั่นหายไปไหนอะ ทำไมมีแค่มงไม่โดน เฮ้ยนี่ได้อัพแล้วเห็นไหมเป็นไงเป็นไง เออมันต้องอย่างนี้ แม่เดี๋ยว ใจเย็นๆนะเพื่อน เดี๋ยวเสียงจอยดังได้ยินไหม นี่เราจะชนะคูป้าได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> พี่เข้มรู้สึกมัน control ยากอะ หรือว่าจอยเครื่อง Super Famicom กับจอย Nintendo Switch นี่เขาไม่เหมือนกัน นี่พี่เข้มซื้อจอยโปรมาเลยนะเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ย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 โยชิเดี๋ยว อะไรเนี่ยโอ้ เอาไปแล้ว โอ้เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวอย่าเพิ่งหมดเวลาอย่าเพิ่งหมดเวลา นี่เอาสรุปแล้วได้เหรียญ <laughs> เดี๋ยวเมื่อก่อนเหมือนมันง่ายกว่านี้ไหม คือยังไง หรือเมื่อก่อนเราไม่มีหัวคิดว่าเราต้องทำทุกอย่างให้ได้ perfect เราก็เลยเป็นแบบนี้ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่เข้มจะไปหาข้อสรุปนะไปนั่งคิดนอนคิดแล้วเดี๋ยวจะกลับมาให้คำตอบถ้าให้ได้ถ้าให้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะแกล้งทำเป็นเนียนลืมคำถามนี้ไป <laughs> ไปเจอกัน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ลากันไปนะครับ part หน้านี้เราจะไป Yoshi Island 3เจอกันเพื่อนๆ